โจรป่าเพื่อนมึงอีกคนนึงไปไหน
你下ไป
ไอ้ช่างออกไปเสื้อนี่เป็นอยู่กับใครมาเลยฮะ
มันเอาไปขาย
คอยจับตาเพื่อนมาคนนึงคอยจับตาเพื่อนมาคนนึงน้องลงจับตาไว้
เนี่ยทุกคนนี่
เฮ้ย
เรียบเรียบ
มึงอย่านะมึงเลือดเพื่อนเป็นตัวประกันนะมึง มึงอย่านะ
พี่เชน
เพื่อนมึงตายแน่มึงนะ เนี่ยมันนี่ไม่รอดแล้ว
บลีว่าพี่อี
เดี๋ยวส่งให้ผู้ใหญ่บ้านดีกว่า
ใช่ส่งให้ผู้ใหญ่บ้าน
ไปจับลากไปเลยจับลากไปเลย
ไปลากไปเอาเชือกมา
ไม่ต้องเชื่อจับมือมันไว้
เชือก คอยดูเพื่อนมาไว้คนหนึ่ง
กูได้แค่
ช่วยช่วย จะหนีไปไหนกูรักขัดขันมึงมึงลุกขึ้นมากูจะส่งให้ผู้ใหญ่บ้านแล้ว
ล็อกล็อก
ส่งให้ตำรวจลุกขึ้นมา กูทำดำเนินคดีเลย ลุกขึ้นไม่งั้นมือมึงหักนะไอ้ไป จับตาเพื่อนมันไว้ นี่เป็นมิตรกับเจ๊ยัง ไป
จับตัวยากจริงจนปากมัน
ไป
ไปเลย
นึกนึกกลัวกับบ้าพ่อ
ดูดู
นี่จับจับเพื่อนมัน
จับตัวให้ผู้ใหญ่บ้านเลย
มึงมึงจะมามอบตัวดีๆไหม
เนี่ยมันก็ต้องกลับไปช่วยเพื่อนมัน เฮ้ยเพื่อนนั้นเฮ้ยเพื่อนนั้น
ไปจัดการมัน
ไป เออ
ผู้ใหญ่บ้านเลยน้องนัน
เอามีดมันเอามีดมัน
ลงนะ เพื่อน เพื่อน
เอาขึ้น
เพื่อน
เพื่อนนั้นลิก อืม ไป
เพื่อน
ลุกขึ้นลุกขึ้น
เฮ้ยเชนคือคุณปลู
อืม ลุกขึ้นไป จับโซ่มันไป
เดี๋ยวไป ไป
ไปเดินไป
ไป
ส่งให้ผู้ใหญ่บ้านเลยแม่งพวกคนป่าเนี่ยอาละวาดหนัก
ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ป้านาทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วัชพาหลอนครับผมก็ครับทุกคนวันนี้นะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะทุกคนไม่รู้ว่าไม่ทราบสาเหตุว่าวัวของชาวบ้านหายไปไหนหมดนะทุกคนวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับผมได้พาเพื่อนนันมาด้วยนะครับผม
ขอสวัสดีนะครับผมน้องนันท้าพิสุทธิ์นะครับทุกคนก็
ก็ทุกคน วันนี้ก็มีน้องหลงมาด้วยนะครับผมพาน้องหลงเข้ามา
สวัสดีครับผม
ก็ทุกคนขาดหายไม่ได้เลยนะทุกคนนี่นะคนนี้เลยทุกคนมา คนพี่เชนนั่นเองนะทุกคนนี่
ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกคนนะครับก็พี่พี่ เอฟ ซี ได้ดูคลิปผมแล้วนะ ได้ดูคลิปผมนะครับว่าที่งวดที่แล้วที่ผมมาจับโจรป่าที่มาขโมยงัวชาวบ้านนะครับซึ่งวันนี้ผมมาได้ขับรถลาดตระเวนดูนะครับว่าผมไม่เห็นงัวของชาวบ้านเลยนะครับว่าตอนนี้เราไม่รู้ว่าโจรเนี่ยจะมาขโมยงัวชาวบ้านไปหมดหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะในวันนี้ผมทั้งสี่คนเนี่ยเราจะมานั่งซุ่มดูว่าโจรป่าจะลงมาไหมแต่ผมคิดว่าน่ามันจะลงมานะครับเพราะผมคาดเดาว่าว่ามันน่าจะเอางัวไปขายหมดนะเนี่ยตอนเนี้ย เราก็ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ไหม
ใช่
ซึ่งวันนี้เราก็ไม่ได้มาตัวเปล่าครับเราได้เอาอาวุธมาด้วยนะครับซึ่งพี่ เอฟ ซี บอกว่ามางวดที่แล้วทำไมไม่เอาอาวุธมา วันนี้เราได้เอาอาวุธมาพร้อมเลยนะครับเพราะในวันนี้ถ้าเราเจอเนี่ยเราต้องจับตัวมันให้ได้นะ
ใช่ ประมาณ
จับมันให้ได้เพื่อส่งให้ผู้ใหญ่บ้านนั้นน้องวัด
ใช่
เพราะงวดที่แล้วที่พี่มาพี่ เอฟ ซี บอกว่าทำไมไม่ส่งให้แบบผู้ใหญ่บ้านทำไมไม่ส่งให้กับตำรวจและเจ้าของงัวหายไปไหนถึงไม่มาเพราะเจ้าของงัวนะครับผมบอกตรงครับเจ้าของงัวเนี่ยเป็นป้าคนหนึ่งแก่ๆนะครับเพราะเขาอยู่คนเดียวนะครับพอ ลูกหลานเขาเนี่ยไปทำงานในเมืองเนี่ยตอนเนี้ยป้าเขาก็อยู่แค่คนเดียวเขาก็บอกบอกพวกผมนะครับว่าทำไมโจรมาขโมยงัวเขาพวกผมเลยต้องมาช่วยเขานะครับเพราะป้าเขาแก่มากเลยเขาก็มา ออกมาไม่ได้นะครับต้องบอกพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับไม่งั้นถ้าไม่เสียเวลาเราไปเลยไหม
ไป
ไปเลยไป
ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปครับผมก็ครับทุกคนนี่นะครับผมก็พี่เชนเป็นนั้น
เอา เอาอาวุธติดตัวไปด้วยเพราะโจรป่าเนี่ยเยอะ
ได้เอาอาวุธติดตัวไป
ร้านนี้ตาย
ดูกำดักดูกำดักน้องน้องวัดมาดู
ทำความคิด
ไหน
กำดัก
โอ้โห คนนี้นะตอนที่ผมได้ดูคลิปงวดที่แล้วของ พี่เชนนะทุกคนโจรป่านะทุกคน
เนี่ยมีกำดักเนี่ย
ระวังเลย
มาขโมย
ดึงทะเลบัดกัน
วัวชาวบ้านนะ
เนี่ยทางทางมันอยู่แถวนู้นอ่ะทางที่มันเดิน
ใช่วัวชาวบ้านหายหมดเลยนะไม่มีเลยนะทุกคน
เนี่ยไม่มีสักตัวนะครับพี่ซี
ไม่มีสักตัวเลยนะ
ผมคิดว่า
อาจจะเป็นโจรป่าแน่นอน
น่าโจรป่าจะมาขโมยแล้วเอาไปขาย เราไม่รู้เดี๋ยวเราไปดูตรงที่ทางทางขึ้นของมันดีกว่า
ใช่
เนี่ย เราคิดว่ามันน่าจะพักบริเวณนี้แหละพวกโจรป่าเนี่ย มันอยู่ไม่ไกล เราจะไปเรียกมันนั่น
ที่มันโชว์เลยพี่เชนดีหัวแตก
ตอนนี้
ดูทุกคน
งัวชาวบ้านไม่เหลือสักตัวเลยเนี่ยเพราะยายเขาบอกว่าตอนนี้งัวเขาหายไปมันไหนหมดเลย
วัวหายหมดเลย ดู หายหมดเลยนะเดี๋ยวผมให้ดูรอบๆเลยเนี่ย
วัดไปทางนี้
ไป วัวหายหมดเลย
ไปได้ครับมันขึ้น
โจรป่าแน่ๆเลยทุกคน
ขึ้น
วันนี้ผมจะฆ่ามันเลย
ได้ยินดิ
ส่งให้
ใช่จับส่งผู้ใหญ่บ้านเลย
ส่งให้ผู้ใหญ่บ้าน
แบบเนี้ย
น้องนันพาไม่ได้เพราะมันอยู่ฝั่งไทยมันอยู่ฝั่งบ้านเราเราทำงั้นมันมีกฎหมายเราส่งกับผู้ใหญ่บ้านดีกว่าถ้าจับได้
มันมีบ้านเปล่า
โอ้ยนี่มันไม่น่ามีป่าหรอก
ใช่โจรนะโจรป่านะมันอยู่กันในป่า
เดี๋ยวบ้า
ใจเย็นเดี๋ยวมันรู้ตัวแต่ว่า
เดี๋ยวมันรู้ตัว เดี๋ยวจะล็อกล็อกมันเลย
ใช่ เฮ้ยว่าไงพี่เชน
เฮ้ย น้องนันน้องเอ้ยน้องวัดดู
เฮ้ย
นู่นนู่นมันอยู่นู่น
เฮ้ยทุกคนนี่นี่เห็นมวนไหมเนี่ย
น้องนันใจเย็นใจเย็น มันนั่งมันนั่งอยู่นู่น
ไปไปไป
เจอปะเจอปะเจอปะ
เจอเจอเจอพี่ไป
เจอปะเจอไหม
มันเหลือสองคนเลย
ไป นั่น
เรือกี่คน
สอง
เฮ้ยอีกคนนึงไปไหนวะ
สองคนแล้วเนี่ย
อีกคนนึงมาเอางัวไปขายหรือเปล่าวะ
เราจะเอาหัวไปฆ่า
เฮ้ย
ใช่ เฮ้ยมันรู้ตัวแล้วมันรู้ตัวแล้ว มันรู้ตัวแล้วมันยังไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดูดู ดูท่าทางมันยังไม่ได้กินข้าวมันน่าจะรอเพื่อนมันอยู่
ดูดูทุกคนดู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 
ไปไปล้อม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 มันล้อมมันได้มันหนีได้ได้มันหนีได้ล้อมมัน
สองคนสองคนล้อมล้อม ล้อม
ล้อมมันให้อยู่
เฮ้ย
ล้อมมันล้อมมัน ให้เรา
เดี๋ยวบ้ามึงโดนกูแน่
ล้อมมันล้อมมัน
นี่แหละสัตว์มาวัวชาวบ้านไปเกี่ยวไว้ไหน
พวกมึงเอาวัวชาวบ้านไปไว้ไหน
อ่อนคือคุณเล็กที่ผา
พวกมึงเอาวัวชาวบ้านไว้ไหน
เบิ้มแล้วฮะ
เบิ้มเลยฮะ
เฮ้ยนั่นนั่น
เฮ้ย
เบิ้มแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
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 ฮะคือเบิ้มแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวเช่าไปดิ
มันมันไข่งัวชาวบ้านไปแล้ว
และและคนหนึ่งอ๋อแสดงว่าอีกคนหนึ่งมันเอาไปขายดิ
ทุกคนตัวเนี่ยให้ดูเล่นที่ที่นี่
โห
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ทิ้งหรอ
มันไม่ใช่บ้านที่เอ้ยไม่ โอ้ยโอ้ยกูให้ย
ระวังระวัง
มันมีเพื่อนมาคนนึง
พ่อเลยบ้าป่ะ
มันเอาวัวไปขายนะทุกคน
มันน่าจะไปปะทะมันมันมีมีด ดูมันไอไอตัวเนี้ยกูตีนตัวเนี้ย
ดูเบีย
เฮ้ยเฮ้ย
ระวังระวัง
จบจบนักกี้จบ อ๋อ ได้เลยฮะได้เลย
เช็ดลองเช็ดลอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มันจะแทงกับมีด
ก็มา
ที่วันนี้คือ
คุณคือคุณเรียนสิพาเข้าไป
ดูเบีย ก็ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยระวังพี่เชนระวัง
เฮ้ยพี่งงเฮ้ย
เฮ้ยจับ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 
จับล็อกขามันเอา
จับ จะไปด้วยเอากันเลยเอ้ย
เอา หักขามันหักขามัน
เอ้ยหัก
หักขามันเข้ามาเข้ามา
หักหักน้องลงหักหักขามันหักขามัน
หักขามัน
เอ้ยหักมัน เอ้ย
น้องน้องนันเฝ้าดูมันนู้น ดูมันดูมัน
ตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้น
ดูตุกคนนู้นมันเดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้ผู้ใหญ่บ้านเลยกระชากหัว
ขามัน
อ่า
เอาเลยพี่เชน
ดูนี่ดูนี่
ดูเออเอาเลยพี่เชนเออ
มึงต้องขโมยงัวชาวบ้านทำไม
เฮ้ยเอาเออ
จับล็อกมันจับล็อกมันให้หมด
นั่นแหละสวย
ยึดอาวุธมันมายึดอาวุธยึดอาวุธมันมา มาพกอะไรเพื่อนฮะ
เอามัน น้องลงเอา คนดูนะทุกคนดู
บริ
พอแล้ว
น่าจะสลบแล้ว
นี่ เป็นไง
น่าจะสลบแล้ว
หักแขนเลยพี่เชน
หักแขนแล้ว
เอาขโมยเงินนะเอาขโมยวัว
น่าจะสลบแล้ว
อ่า
เฮ้ย
อ่า
ไปดูน้องลงเร็ว
เฮ้ยน้องลง เฮ้ยหยุดหยุด นั่น ได้ได้ตัวนี้
น่าจะสลบแล้ว พวกจดป่าเนี่ยแม่งกดตีน มาเอางัวชาวบ้านไปไว้ไหนวะเฮ้ย
เนี่ยทุกคน
เดี๋ยวจะส่งให้ผู้ใหญ่บ้านเลย
ใช่ดู
เดี๋ยว
หายหมดเลยดู
เดี๋ยวว่าเขียนคุณ
รอบๆไม่มีเลยนะ
จะดีนะ มันจะหนีมันจะหนี
เขียนคุณบลูเขียนบอล
เราตะโกนไว้กันเลยที่ไหน
เบ้เบ้เบ้
ต้นป่าเพื่อนมึงอีกคนนึงไปไหน
จะไป
ไอ้ช่างออกไปเสื้อนี่มันอยู่กับใครมาเลยฮะ คอยจับตาเพื่อนมาคนนึงคอยจับตาเพื่อนมาคนนึงน้องลงจับตาไว้
ไปถ่าย เนี่ยทุกคนนี่
เฮ้ย
เขียนคุณบลู
มึงอย่านะมึง เพื่อนเป็นตัวประกันนะมึง มึงอย่านะ
อืมอืม
พี่เชน
อืม
เฮ้ยมึงตายแน่มึงนะ เนี่ยมันนี่ไม่รอดแล้ว
นบลีวะพี่อี
เดี๋ยวส่งให้ผู้ใหญ่บ้านดีกว่า
ไปจับลากไปเลย
ใช่ส่งให้ผู้ใหญ่บ้าน
ไปลากไปเอาเชือกมา
จับลากไปเลย เราเชื่อจับมือมันไว้
เชือก คอยดูเพื่อนมาไว้คนหนึ่ง
กูได้แค่
จะหนีไปไหนกูรักขัดขันมือมึงลุกขึ้นมากูจะส่งให้ผู้ใหญ่บ้านแล้ว
ล็อกล็อก
ส่งให้ตำรวจลุกขึ้นมา กูทำดำเนินคดีเลย ลุกขึ้นไม่งั้นมือมึงหักไอ้ไป จับตาเพื่อนมันไว้ นี่เป็นมีอะไรแบบนี้ ไป
จับตัวยากจริงเป็นปากมัน
ไป
ไปเลย
นึกนึกกลัวกับบ้าพ่อ
นี่จับจับเพื่อนมัน
จับตัวให้ผู้ใหญ่บ้านเลย
มึงมึงจะมามอบตัวดีๆไหม
เนี่ยมันก็ต้องกลับมาช่วยเพื่อนมัน เฮ้ยเพื่อนนั้นเฮ้ยเพื่อนนั้น ไป เอามีดมันเอามีดมัน
ลงนะ เพื่อน เพื่อน
เอาขึ้น
เพื่อน
เพื่อนนั้นลิก อืม ไป
เพื่อน
ลุกขึ้นลุกขึ้น
เฮ้ยเชนคือคุณปลู
อืม ลุกขึ้นไป จับโซ่ไป
เดี๋ยวไป ไป
ไปเดินไป
ไป
เฮ้ยเฮ้ย อ้าว
จับให้มันอยู่จับให้อยู่
จับไปอยู่
จับให้อยู่ ไปน้องหลงไปจะช่วยน้องนันเร็ว จับให้อยู่ จับให้อยู่จับให้อยู่ ไปเดี๋ยวเราจะส่ง
เออ
เชือกหาเชือกมัดก่อน
ไปหาเชือกมัดเดี๋ยวเชือกมัดแล้วก็เรียกเรียกผู้ใหญ่บ้านแน่เราก่อน
น้องหลงไปหาตะวันมา นี่แหละ เราจะจับตัวผู้ใหญ่บ้านมาแล้ว นี่แหละตัวป่าเนี่ย คือไม่ให้ตายนี่
ลง
ไม่ตายเลยนั่งลง
เลย
เอามีดมานี่เอามีดมานี่
เลย
มึง ซื้อเลนี่ก็เพนซื้อเลยมาช่วยอะไรฮะ
เออตั้งเลยอ่ะตั้งเวียคิบู
พวกมึงเอาวัวชาวบ้านไปไว้ไหน พวกมึงอยากตายเหรอ เก็บมั่งดีกว่ามั้ง พอไหม พอไหม
ใจเย็นพี่เชนใจเย็นใจเย็นพี่เชน
พอเลยไหม
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเรารอผู้ใหญ่บ้านด้วย รอผู้ใหญ่บ้านด้วย เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่บ้านจัดการ
มามา
อยู่นิ่งๆนะ
ไปมึงนี่ไงเดี๋ยวบ้าพุ่งพุ่งไปทำไรคุณป่าด้วยคุณมึงต้องตัว
อยู่นิ่งๆนะมึง
ไอ้หัวหน้าไอ้หัวหน้าไอ้หัวหน้า
ถึงว่าเลยวัววัวชาวบ้านให้หมดเลย
ไปน้องนันเฝ้าไว้นะเดี๋ยวพี่จะไปตามผู้ใหญ่บ้านกี่โมงได้กี่ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตอนนี้แป๊บนึงเดี๋ยวผมขอดูเวลาก่อนนะทุกคน
ตอนนี้
ตอนนี้
ยี่ตรงมาที่นี่ซื้อบอ
ห้าห้าโมงแล้วห้าโมงสองนาที
ผู้ใหญ่บ้านไม่อยู่แล้ว
ไม่ไกลมาเตะติด
ผู้ใหญ่บ้านไม่อยู่หรอพี่
ไม่อยู่ บงมัดไว้ตรงนี้แหละ หาเชือก
มัดมัดเฮ้ย
ดูไว้เดี๋ยวพี่จะไปหาทวันมัดไว้
ลองเข็นมัน โอเคพี่ นี่ทวันพี่นี่
เรือ
จับมัดไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า
เรือ ตะไกอีมาดูวอลลี่ตะไกอี ตะไกดี
น้องนันเอามีดมาดิ
เดนลี่ในเช้าก็
เอามีดมา ตัดคอมันทิ้งดีกว่ามั้งไอ้พวกโจรป่านี่
ในเช้าก็
น้องนันถือไว้รอไว้
มึงมึงมึงชี้มึงชี้หน้ากูเหรอ
ลากมันมานี่ลากมันมานี่ ลากมันมา
เรือ
ลากมาลากมันมาลากมาน้องนันลากมันมา
เดี๋ยว
มัดมัดมัดติดกับต้นไม้แหละ ลากมันมาลากมันมา
ติดเลย ลากมาลากมา
ลากมา
มึงมา
เรือดีอ่ะ
是个把点这个也不。
นะ
มาเป็นเลีย
ทำไมตอนนี้โอเค
มาเป็นเลียมาเป็นเลีย แต่เราเวียนที่บู
มัดผิด มาเร็วมา
ดูเวลกับไผ่ที่บัว อะไรที่เยีย
เอาน้องนันมัดดิมัดกับเชือก มัดกับเชือกน้องลงมามัดกับเชือกดิน้องลงเร็ว
อืมสลบไป
สลบไปแล้ว มัดกับเชือกจับจับมือมันได้จับมือไว้
ไม่เป็นไรคนนี้มันสลบฐานที่แล้ว
นนอีกคนนึงไปไหนลูก
เลยให้สลบเลย
ปึ้ง
เขามาขโมยชาวบ้านไม่รู้ว่ายายเขาเนี่ยตอนนี้อยู่อยู่อย่างไงไม่รู้ก็เป็นห่วงงัว สลบไปแล้ว มันสลบแล้วมันสลบแล้วปล่อยมันไป เดี๋ยว ปล่อยมันไปเลย เดี๋ยวเพื่อนมันต้องมาดูแล้ว
นี่ก็把点这个也不。
เดี๋ยวเพื่อนมันต้องมาดูน้องนันเชื่อพี่เราต้องหลอกล่อมันให้สลบอย่างเงี้ยแหละเดี๋ยวเรารอจับเพื่อนมาอีกคนหนึ่งดีกว่าใช่ไหม
ใช่ ใช่
เรามีกัน
Hmm, telah eh. Eh, kita nak tiba tu. Bulat bang muka.
อ่ามึงตื่นหรอมึงตื่นหรอมึงตื่นมึงก็โดนอีกดิ
Mi, mi.
ปัง
Mi, mi, mi. Mi, mi. Jawab wi. Mi dah.
คนป่านี่แม่ง
เดี๋ยวนี่
ดูดีๆนิ่งไปนิ่งไปจะบ้านเอาเอง
Mi kan.
พี่เรียกไปจริงครับ
ดูดิดิชิ
Ni ni mi mi. Ya, oh ni.
เดี๋ยวเอาอย่างนี้น้องนัน
Tu ya.
น้องหลงเดี๋ยวจะให้น้องวัดตั้งกล้องไว้เผื่อเพื่อนมันกลับมาเจอมันเพื่อนมันจะมาช่วยไปแอบตั้งกล้องไว้
ใช่ แต่ตั้งกล้อง
ตอนนี้มันตลบมัน
Wah.
ไปน้องนันไปไม่ต้องแล้ว
Ini boleh ada bom.
ไม่ต้องไปทุกคนรอทีนี้มันก็เจ็บ
ไปไป
ดูว่าไปมอ
หนักแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวให้ส่งให้ผู้ใหญ่บ้าน
ดูว่าไปทำไม
นู่นนู่นนู่นทางนู่น
ไป
ไปไป
แต่ตั้งกล้องแล้ว
ไปเดี๋ยวเพื่อนมาช่วย เพื่อนมาช่วย
เออ
น้องนันไป
ไปพี่
ไปคิดว่าเพื่อนมันไม่มาแล้วเดี๋ยวจะส่งตัวให้ผู้ใหญ่บ้านเลยนะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคน ตอนนี้ผมคิดว่าเพื่อนมันไม่ไม่น่าจะมาแล้วแหละ เดี๋ยว ไอ้โจรป่าสองคนเนี้ยเดี๋ยวผมกับ ผมน้องวัดน้องนานแล้วก็น้องหลงเนี่ยเราจะส่งให้ผู้ใหญ่บ้านนะครับโจรป่าสองคนเนี้ยไปน้องนานไปน้องวัด
ไป
ไปน้องหลงถือบอกคอมไป
ตื่น
ไปลุกขึ้น
ขึ้นไป
ลุกขึ้น
Bang, kita boleh boleh boleh.
ไป
มันไม่เหลือครับ
ไปกันบ้าน
จะตื่นดิ ไป
ที่ที่รู้ไป
เดี๋ยวจับส่งผู้ใหญ่บ้านเลยทุกคน เดี๋ยวผมก็จะเดินขอเดินทางกลับบ้านก่อนนะทุกคน เพื่อจะไปส่ง ให้ผู้ใหญ่บ้านนะทุกคนโจรป่านี้นะทุกคน
เหลือ
เพื่อจะไปส่งให้ผู้ใหญ่บ้านนะ
นี่นะครับพี่เอฟ ซีทุกคนเดี๋ยวเนี่ย
ป้าอย่าบอกป้าอย่า
เราเราจะส่งโจรป่าเนี่ยให้กับผู้ใหญ่บ้านให้กับตำรวจเลยนะครับเพราะตอนเนี้ย งัวของป้ายายเขาเนี่ยหายไปหมดเลยนะครับผมไม่รู้ว่าเพื่อนมันคนหนึ่งเอาเอาไปขายหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับซึ่งตอนเนี้ยเดี๋ยวผมจะเอาโจรป่าสองคนเนี่ยเอาไปส่งไปให้ผู้ใหญ่บ้านเลยไปทางวัด
ไปคนเดี๋ยวผมปิดคลิปเท่านี้ก่อนนะ
ดูท่าไม่ดีแล้ว
เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่ากดข้าม โฆษณาผมนะครับทุกคน
โฆษณา
ผมก็ขอตัวลา พี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับผม